สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอด follow หรือยอดผู้ติดตามของแพลตฟอร์ม Instagram นะครับ อาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับเวลาเข้าที่หน้า Google นะครับและพิมพ์คำว่า เค เอ็ม S O C I A N นะครับก็คือ K M Social เนาะอ่าแล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกนะครับก็คือ เค เอ็ม โซเชียล ดอท คอม ตรงนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับคนที่มีรหัสผ่านหรือว่ามีสมาชิกอยู่แล้วคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่มีสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครกันก่อนเนาะอ่ะให้เราเลื่อนไปที่ขวามือบนนะครับจะมีคำว่าสมัครใช้งานตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลที่เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานนะครับตรงนี้นะครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างนะครับแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่กดลงชื่อเข้าใช้ครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมนะครับเราก็เอารหัสที่เราสมัครใช้งานเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้ครับจะเด้งเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยเนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วนะครับเลื่อนมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ครับก็จะมีแพลตฟอร์มเลือกเยอะแยะมากมายครับตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มไว้ให้คุณผู้ชมครับเลือกใช้งานหรือว่าเลือกปั๊มได้เลยเนาะจะมีแพลตฟอร์ม Facebook TikTok Instagram YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆเลยเนาะก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยเนาะอ่ะแพลตฟอร์ม Instagram ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้ครับก็จะมีหัวข้อเลือกเยอะแยะมากมายเลยครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อไว้ให้คุณผู้ชมทุกท่านเลือกใช้งานหรือว่าเลือกปั๊มได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านเลือกตามผมได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวให้เรามาเลือกหัวข้อเพิ่มผู้ติดตามบริการพิเศษตรงนี้เลยนะครับ อ่ะทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะอ่ะตรงช่องบริการเขาจะมีทั้งหมดสี่ตัวบริการนะครับแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปเนาะแล้วก็มี rate ราคาที่แตกต่างกันไปนะครับก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทุกท่านเลือกตามผมได้เลยนะอ่ะให้เรามาเลือกตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงช่องคำอธิบายก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับแวะอ่านกันตรงหมายเหตุตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับตรงหมายเหตุตรงนี้ครับก็จะมีการใส่ข้อมูลแล้วก็มีการแจ้งเตือนมาบอกคุณผู้ชมด้วยเนาะอย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์ผิดหรือว่าใส่หรือว่าลิงก์นั้นไม่เป็นสาธารณะทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินทุกกรณีนะครับอะไรประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมก็อย่าลืมแวะอ่านกันด้วยนะครับจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดในการใช้งานเว็บไซต์เนาะอ่ะทีนี้เรามาช่องต่อไปคือช่องลิงก์ครับสำหรับที่ถึงช่องลิงก์แล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนาะ copy ลิงก์โปรไฟล์ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยนะอ่ะทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องจำนวนครับช่องจำนวนคือไม่ต้องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะเราก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยนะครับ อ่ามาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายนะครับสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่เลยนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะอ่าทีนี้หลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับแล้วกดส่งด้านล่างได้เลยนะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดส่งครับจะได้ข้อความที่เขียนมาว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่าสำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปด้วยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะว่าเราซื้อของเข้าบริการถูกหรือเปล่านะครับแล้วก็ไปดูว่าใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่าแล้วก็ไปเช็คสถานะของเว็บไซต์นะครับมาดูจุดแรกคือตรงนี้ครับอ่าตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อเมื่อกี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับเช็คกันดูด้วยเนาะว่าเราซื้อหัวข้อถูกหรือเปล่าเนาะอ่าดูจุดไปคือตรงนี้เป็นการใส่ลิงก์นะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์ผิดเนี่ยทางเว็บไซต์จะไม่เป็นการคืนเงินทุกกรณีเนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะปั๊มยอดได้ด้วยนะอ่าส่วนด้านขวาครับจะมีสถานะบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะก็คือตอนนี้ครับอยู่ในช่วงรอดำเนินการเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยว ก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปด้วยกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะ อ่าเมนูเติมเงินครับจะมีสองช่องทางในการเลือกนะครับมีช่องทางแรกเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สองคริปโตนะครับส่วนตรงนี้จะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินเลยเนาะส่วนด้านล่างสุดนะครับจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับเพื่อดูยอด follow ของเราขึ้นหรือยังเนาะอ่าตอนนี้ครับมียอด follow อยู่ทั้งหมดสามสิบเอ็ดยอด follow เนาะอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปที่เอ้ยขออภัยลืมเดี๋ยวให้เรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูยอด follow ขึ้นหรือยัง อ่าตอนนี้ครับยอด follow ของเราก็ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือหกสิบยอด follow นะแต่ว่ายังขึ้นไม่ครบนะครับเพราะว่ายอดที่เราใส่ไว้คือหนึ่งร้อยนะครับอ่าโอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดขึ้นเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ อ่าทีนี้ครับยอด follow ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับยอดที่ขึ้นมาก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบหกยอด follow เลยเนาะ อ่าโอเคครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าก่อนที่เราจากลากันไปนะครับจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์หรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนหรือว่าให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมก็แค่มาดูลิงก์ตัวนี้เนาะอ่าถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแชร์ให้กับเพื่อนนะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำหรือว่าเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะส่วนตรงนี้ครับก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเนาะก็ถือว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ดีต่อคุณผู้ชมเลยเนาะเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมครับแชร์ให้กับคนอื่นคุณผู้ชมก็จะได้รายได้กลับมาด้วยเนาะถือว่าดีมากๆครับส่วนมันจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกเนาะอ่าทีนี้ไปเมนูต่อไปคือเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับ อ่าเมนูติดต่อแอดมินครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินได้ตลอดเวลาเนาะเช่นคุณผู้ชมครับเติมเงินไม่เข้าหรือว่าซื้อบริการนะแต่ว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้ทั้งหมดเลยเนาะอ่าเขาจะมีให้เราใส่หัวเรื่องตรงนี้เนาะแล้วก็ใส่ข้อความตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ไฟล์ตรงนี้ได้เลยเนาะไฟล์ตรงนี้ก็เหมือนเป็นการแบบว่าแนบรูปภาพอะไรมาประมาณนี้เนาะตัว attach ไฟล์นะครับแล้วก็ส่งตัวเท่านั้นเองเนาะ อ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้นะครับสวัสดีครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ